ด้วยความที่ร้านเราเป็นร้านอาหารนะครับส่วนตัวผมเองเราเปิดร้านอาหารเนี่ยก็คือให้ความสำคัญกับวัตถุดิบนะครับเป็นหลักเนาะตอนนี้เรากำลังคุยกับชาวเกษตรที่บางคนเขาก็มีไอเดียที่อยากจะทำผักปลอดสารพิษเนี่ยแต่บางทีเขาไม่รู้ว่าจะไปจำหน่ายที่ไหนจากว่าเราเนี่ยยินดีที่จะรับผักพวกนี้ พอปัจจุบันนี้ครับคนเราก็รักษาเขาเรียกสุขภาพกันมากขึ้นนะครับโดยตอนนี้เราก็เข้าร่วมกับโครงการเนาะของจังหวัดนะครับเลือกใช้อาหารปลอดภัยนะครับเครื่องหมายคิวนะครับโดยเราเองก็รับวัตถุดิบนะครับผลิตภัณฑ์ผลผลิตทางการเกษตรนะครับจากชาวเกษตรกรนะครับที่ได้การรับรองครับคิวเพื่อให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยปลอดสารปลอดภัยเพื่อผู้บริโภคเวลาเราเอามาประกอบอาหารครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือทางเกษตรกรก็จะได้มีช่องทางในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับเพื่อส่งเสริมกันก่อนหน้านั้นนะคือเราก็จะซื้อพวกผลิตภัณฑ์ทั่วไปครับเราอาจจะไม่ได้แบบคำนึงถึงว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้กว่าจะมาถึงเราเนี่ยมันมีความปลอดภัยแค่ไหนมีสาร ปนเปื้อนไหม
สวัสดีค่ะ นุ้ยนะคะ เป็นเชฟร้านอาหารธาราดลนะคะแล้ววันนี้เราจะมาแนะนำทำน้ำพริกทูน่าค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จัดใส่จานนะคะ ใส่พานน้ำพริกได้เลยค่ะ พร้อมรับประทานค่ะ
พอเราเข้าโครงการเนี่ยเราก็เริ่มรู้ว่าอ๋อก่อนที่ผักกว่าจะมาถึงเราเนี่ยมันควรจะได้จากฟาร์มที่มีการควบคุมอีกทีหนึ่งอย่างน้อยเราเองเราก็มั่นใจบอกกับลูกค้าได้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราวัตถุดิบเนี่ยของเราคัดสรรมาเพราะฉะนั้นก็คือคนที่มาทานก็มั่นใจได้ว่าคืออย่างน้อยก็มีการรับรองปลอดภัยปลอดสารเคมีครับ ต้นทุนเนี่ยมันก็ต้องเป็นเรื่องปกติเนาะด้วยความที่ผักมันมีคุณภาพมากขึ้นนะครับผู้ผลิตเองเขาก็มีต้นทุนในการผลิตของเขาเองเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายมันก็จะสูงกว่าเราซื้อทั่วไปแต่เราทางร้านเราเองก็ยอมรับได้ตรงต้นทุนนี้นะครับเพื่อให้สิ่งที่ดีกับลูกค้าที่มาทานนะครับลูกค้าก็ได้มั่นใจว่าวัตถุดิบเราคือแบบคัดสรรมาแล้ว ส่วนหนึ่งก็คือร้านเราเองอ่ะก็ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องผักปลอดสารพิษอะไรอยู่แล้วก็มีการปลูกเองอยู่แล้วเราก็อยากให้แบบตัวเราเองเราก็ยังเลือกที่จะกินในสิ่งที่แบบมันปลอดภัยนะครับพอมีเจ้าหน้าที่มาช่วยนะครับมันก็เลยให้เราเข้าถึงกับแหล่งวัตถุดิบได้ง่ายขึ้นมันก็ได้ประโยชน์ทั้งผู้ประกอบการทั้งเกษตรกรเองด้วยครับผม วันนี้จะมาแนะนำเมนูพิเศษของทางร้านนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผักสลัดนะครับที่เรารับมาจากฟาร์มของเกษตรกรในพื้นที่เหมือนกันนะครับโดยที่เราทำเป็นน้ำยำราดนะครับจะได้แบบรู้สึกแบบถูกปากอะคนไทยนะครับเป็นยำผักสลัดนะครับส่วนตัวนี้มันก็เป็นเมนูปลาซึ่งปลานี้ก็เป็นปลาที่เรารับมาจากฟาร์มที่ได้มาตรฐานเหมือนกันนะครับก็เป็นปลาทอดซอสมะขามนะครับปลาทับทิมนะครับเมนูต่อมาก็คือต้นอ่อนทานตะวันนะครับที่ชาวเกษตรกรปลูกมาส่งร้านเราเฉพาะนะครับเป็นผัดต้นอ่อนทานตะวันนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือก็เป็นน้ำพริกนะครับ น้ำพริกปลาทูน่านะครับก็เครื่องเคียงก็จะเป็นผักที่ผ่าน มาตรฐานคิวเหมือนกันนะครับปลอดภัยนะครับ ส่วนเมนูต่อมาก็เป็นเขาเรียกแกงรันจวนนะครับเป็นแกงโบราณนะครับก็มีสมุนไพร เยอะเหมือนกันนะครับคือดีต่อสุขภาพสำหรับผู้ทานนะครับ แล้วก็เมนูต่อมานี่ก็เขาเรียกเขาเรียกว่าแซงว่ากุ้งแต่ของเราจะเป็นแซงว่ากุ้งปลาทับทิมฟูนะครับทานเครื่องเคียงนะครับซึ่งกุ้งเราเนี่ยเราจะเอามาย่างก่อนแล้วก็เอามาประกอบทำเป็นเมนูอีกทีหนึ่งนะครับ เมนูต่อมาคือเป็นพื้นบ้านนะเป็นลาบเป็ดนะครับแต่ลาบเป็ดเนี่ยเครื่องเคียงของเราจะเป็นเขาเรียกว่า เป็นผักพืชนะครับพื้นบ้านจริงๆนะครับยกตัวอย่างก็จะมีผักก็เรียกมันปูนะครับมีมะตูมแขกผักขู่นะครับแต่ละชนิดก็จะมีรสชาติต่างกันไปซึ่งเหมาะกับทานเป็นเครื่องเคียงกับลาบนะครับแต่ซึ่งเป็นผักที่แบบปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเมนูต่อมาก็เป็น ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนนะครับ แล้วก็เป็นผัดไทยกุ้งสดนะครับส่วนเครื่องเคียงอย่างเช่นหัวปีนี่ก็เป็นส่วนของเราปลูกเองตัดเองนะครับเอามาประกอบอาหารเอง จริงๆก็อยากให้ผู้ประกอบการหลายๆร้านนะให้เล็งเห็นความสำคัญกับผลิตภัณฑ์ของชาวเกษตรกรที่เขาเรียกอะไรได้รับรองมาตรฐานนะครับเพราะว่าปัจจุบันนะครับเจ็บป่วยกันเกิดจากการกินอาหารกันเยอะนะครับก็เลยอยากจะทำให้รู้สึกว่าอย่างที่บอกอะกินเป็นยานะครับไม่ใช่แบบกินกินไปแล้วต้องมารักษาตัวเองทีหลังเราควรจะช่วยกันนะครับเพื่อให้ผู้บริโภคก็เป็นสุขภาพที่ดีด้วยนะครับก็ช่วยๆกันครับ ถ้าผ่านมานะมีโอกาสนะครับร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอชัยบาดาลนะครับก็มีโอกาสก็เชิญชวนแวะมาชมบรรยากาศนะครับทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพอร่อยด้วยครับบรรยากาศดีด้วยแล้วร้านเราก็คือด้านหลังติดทางรถไฟเส้นที่จะต้องวิ่งไปชมเขื่อนก็จะมีรถไฟวิ่งผ่านให้เห็นด้วยครับ